ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อก๊อฟนะครับ เป็นพ่อของน้องน้ำมนต์ที่มาเรียน Kumon ที่ซีคอนสแควร์ เรียนออนไลน์ครับผม
จะถามคุณพ่อน้ำมนต์นิดนึงว่าเอ่อสาเหตุที่ให้เลือกเรียนเอ่อ Kumon และเรียนออนไลน์คิดยังไงคะ
เพราะว่าอยากให้เขามีพื้นฐานภาษาอังกฤษ เริ่มเรียนตั้งแต่
ปสาม
ป สาม ครับ
อืม
ก็คือว่าเรียนมาก็
สามปี
ดีขึ้นครับ
เออ
<laughs> แล้วก็พอดีมีญาติเป็นอาจารย์อยู่ที่นี่ด้วยครับ
เออก็ก็ถือว่าเออเป็นเด็กที่ค่อนข้างเรียนเก่งนะแล้วก็มีทักษะทางด้านนี้นะเอ่อความประทับใจที่น้องได้เรียนมาสามปีที่คุณคุณพ่อเห็นเนี่ยคืออะไรคะ
<laughs> ครับ ก็ผลการเรียนก็คือภาษาอังกฤษได้เต็มทุกเทอมครับ
อืม
เต็มร้อยทุกเทอม แล้วก็ไม่เคยตก
อืม
ครับผม แล้วก็
วิชาโอเน็ตทำคะแนนได้ดี
โอเน็ตภาษาอังกฤษทำได้ดีครับ
อืม
ก็ได้เกือบเต็ม
อืมได้เกือบเต็ม
และได้คะแนนอันดับหนึ่งของโรงเรียน
อ่า
ครับผม
เออเวลาน้องเขาทำการบ้านเคยมีไหมที่แบบว่าเออท้อหรือไม่อยากทำ
อ่าเขาไม่ค่อยบ่นครับไม่มี
เออเขาเป็นคนที่ชอบทางด้านนี้ใช่ไหม
เขาชอบภาษาอังกฤษครับ
อ๋อโอเคเอ่อในกรณีถ้าเอ่อมีวันไหนที่เขารู้สึกไม่อยากจะทำการบ้านคุณพ่อใช้วิธีอะไรคะ
ก็
ที่เป็นกำลังใจให้น้อง
ไม่ค่อยไม่ค่อยมีปัญหาตรงนี้ครับ
อ๋อไม่ค่อยมีปัญหา
เขาไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยไม่ค่อยบ่นเรื่องเรียนภาษาอังกฤษเท่าไหร่
เป็นคนที่ชอบใช่ไหมเออ
ใช่เขาชอบภาษาอังกฤษครับ
ค่ะ ความประทับใจที่เขาได้เอาภาษาอังกฤษไปได้ใช้ตอนขึ้นมหนึ่งมีไหมคะ
ก็เป็นเขาที่เข้าสอบติดโรงเรียนมัธยมประจำจังหวัด ก็คือว่าเขาได้คะแนนภาษาอังกฤษเยอะ แล้วก็ดึงให้เขาทำเหมือนว่าเขาเอาผลรวมมารวมกันนะครับ
อืมทำให้ได้ห้อง
ทำให้ ได้ใช่
เออเป็นห้อง
แล้วก็ เป็นห้อง อี ไอ เอส
อ๋อ
ห้องเรียนเป็นภาษาอังกฤษวิทย์คณิต
ภาษาอังกฤษ
เป็นภาษาอังกฤษครับ
อ๋อเพราะว่าคะแนนภาษาอังกฤษดี
ครับ ครับ และเขาเลือกเรียนเองครับ
ความประทับใจนะให้คุณพ่อบอกความประทับใจนะในในการที่ลูกได้มาเรียน Kumon
อ๋อ ก็ประทับใจมากครับ เพราะว่าลูกทั้งสองคนก็ได้เรียนที่นี่ครับ แล้วก็ผลการเรียนดีทั้งสองคน มีพื้นฐานที่ดีพอไปเจอข้อสอบอะไรเขาก็สามารถวิเคราะห์ได้อ่านได้แปลได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ทำให้เขาทำข้อสอบได้ครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะ